สวัสดีครับ ต่อไปเข้าสู่บทที่ 2 หน่วยที่ 6 เช่นเดิมนะครับ ต่อจากการเขียนพื้นนะครับ ของการเขียนพื้นช่วงที่แล้วเป็นการเขียนพื้นแผ่นพื้นสำเร็จนะครับ วางบนคานนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเขียนพื้นที่ถ้าลักษณะหน้างานจริงก็คือการเทคอนกรีต บนพื้นนั่นเองนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ของการเขียนพื้นนั้นนะครับ ไปที่ Architecture นะครับ แล้วไปที่ Floor นะครับ แล้วไปที่ Structural นะครับ ต่อไปนะครับ เราไปที่ Generic 100 นะ100 นะครับ นั่นก็คือ แผ่นพื้นสำเร็จ เอ้ย พื้นความหนา 10 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ หรือเช็คง่ายๆคือ เช็คจาก Structure นะครับ ใน Edit Type นะครับ แล้วเรากด Edit นะครับ ตรงนี้นะครับคือความหนานะครับ ถ้าเราให้หนา 15 เซนนะครับ เราก็ใส่ไป 0.15 นะครับ แต่ในที่นี้ 0.10 นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วกดโอเค Apply นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ต่อไปก็ไปที่ เส้นลายนะครับ กดที่มุมภายนอกนะครับ ของตัว ในแบบแปลนนะครับ แล้วกด หนึ่งครั้งครับกดครั้งที่สองนะครับ เส้น อีกเส้นต่อมันก็จะมาใหม่นะครับ กดครั้งที่สามเส้นที่สี่ก็จะมาใหม่นะครับ ครับเรา ทำการเขียนพื้นนะครับที่แบบ ด้านนอกตัวอาคารนะครับ ขั้นตอนการเขียนพื้นนั้น ลำดับสุดท้ายของการเขียนนั้นก็คือการใส่เหล็กนั่นเองครับ ในงานโครงสร้างนะครับ ซึ่งเราจะทำการใส่แยกนะครับ นั่นก็คือแปลน ในของคานของเสาและของพื้นเองครับ แต่แผ่นพื้นสำเร็จไม่ต้องทำการใส่นะครับ เมื่อเราทำเสร็จนะครับก็ติ๊กตรงเครื่องหมายถูกบนแถบบนนี้นะครับ ครับ มันจะคลุมเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราไปดูที่ 3D นะครับ เราจะเห็นว่า พื้นนั้นวางบนคานระยะ 10 เซนนั่นเองนะครับ หรือไปเช็คที่รูปด้านในเสาก็ได้นะครับ จะเห็นได้ว่า ระดับอ้างอิงถูกต้องไหม เราสามารถเช็คจากรูปด้านได้นะครับ ก็เสร็จสิ้นสำหรับการเขียนพื้นวางบนคานนะครับ